อสุรินมกรนี้โดยหมาย ครูพิจิกบรรยายบอกแจ้งละวิทาย ภูลเพิ่มผลนาอลิให้คุณแจ้งกับร้ายไกลดีนะครับเขาบอกว่ากรกฎละวิทายภูลเพิ่มผลนา นะครับ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรอยู่ราศีกรกฎเขาบอกละวิคืออาทิตย์อย่างที่ผมก่อนเมื่อสักครู่ที่ผมท่องให้ฟังนะครับละวิทายภูลเพิ่มผลนานะครับ นะฉะนั้นแล้วไปอยู่ราศีกรกฎเป็นเรือนสุภะ ร่วมกับดาวอังคารตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมดาวอาทิตย์กับอังคารร่วมกันอยู่จุดสุภะจะเกิดสิ่งใดให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วง17กรกฎาคมไปจนถึง16สิงหาคือประมาณ1เดือนโดยประมาณที่อาทิตย์อยู่ตรงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเกิดสิ่งใดนะครับก่อนฟังคำพยากรณ์กดถูกใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้กดแชร์ลิงก์นี้ให้กับผมและน้องมารวยด้วยนะครับกับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะจากดวงดาวชาวลัคนาราศีพิจิกผมจะทายในเรื่องของการงานการงานผ่านจากนี้ไปจะไปในมุมที่ดีบางท่านอาจจะงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นหรือมีงานที่ท้าทายขึ้นหรือมันยากลำบากมันเหนื่อยหน่อยนะท่านใดที่ทำงานประจำอาจจะมีเรื่องอึดอัดมีเรื่องให้ท้าทายมีเรื่องให้ท้าทายพิสูจน์ความสามารถนะการงานมีโอกาสที่จะเป็นไปในทางที่ดีมีความสำเร็จมีเรื่องเครียดบ้างเรื่องงานหรือได้รับงานใหญ่งานหนัก อึดอัดเรื่องงานก็ได้นะครับ มันยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะต้องระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับด้วยนะในช่วงนี้ แต่ใดๆแล้วนะครับนะชาวพิจิกเนี่ยท่านใดที่ทำงานประจำเนี่ยคุณหยิบจับสิ่งใดจะมีความสำเร็จไปใน1เดือนนี้นะครับขอเพียงคุณลุยคุณสู้ นะครับดังบทกลอนเขาบอกว่า มหาจักร ฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง ช่างหนักหนาผาดโผนหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ นะครับฉะนั้นแล้วดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่จุดสุภะ นะครับถูกดาวพระเสาร์เล็งทำมุมเป็น4กับดาวมฤตยูช่วงนี้บางท่านอาจจะมีความคิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือพยายามสร้างงานใหม่จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่ ใฝ่งานนะครับหางานหรือวิมังสางานพัฒนางานนะครับไปในทางนี้นะครับตกงานไปหางานจะได้งานนะครับติดต่อเพื่อนคนใกล้ตัวนะครับนะที่ใกล้ชิดนะครับท่านใดหางานมานานเนี่ยให้หาคนรู้จักให้เขาแนะนำนะครับบอกต่อมานะครับนะหรือท่านใดที่ทำงานประจำอยู่นะครับการงานที่ผ่านมาถ้ามันไม่ดีลองลุยในช่วงนี้มีโอกาสมีความสำเร็จ ท่านใดที่จับงานต่างประเทศ ท่านใดทำงาน โซเชียลออนไลน์นะครับก็ยังเป็นไปในทางที่ดีได้นะครับมันรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่านะครับชาวพิจิกจะมีเรื่องให้คุณเนี่ยการงานของคุณเนี่ยอาจจะเกิดโปรเจกต์ใหม่งานใหม่จ็อบใหม่ นะครับหรือว่าท่านไหนที่ทำงานประจำอยู่ก็อยากมีความคิดอยากจะทำอะไรที่เป็นส่วนตัว นะครับซึ่งอาจจะยังจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ว่าในดาวเนี่ยมีมุมตรงนี้เกิดความคิดอยากจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆใหม่ๆให้กับตัวเองหรือมีการพัฒนาตัวเองบางอย่างอยากจะพัฒนาบางอย่างให้กับชีวิต นะท่านใดที่ เกิดพิจิกดาวการงานอยู่ตำแหน่งนี้ท่านใดที่ทำงานราชการ ทหารตำรวจ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ นะรวมไปถึงว่าราชการทุกรูปแบบ ช่วงนี้นะครับให้คุณอเนกอนันต์ หยิบจับสิ่งใดให้รีบทำอาจจะแปลว่าจะมีผู้ใหญ่มาป้อนงานมามอบหมายงานใหญ่ให้หรือให้งานที่ท้าทายนะครับก็ได้นะครับหรือท่านใดทำงานส่วนตัว มันแปลว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเรื่องของการงานเกิดขึ้นมีจุดเริ่มต้นมีจุดตั้งต้น นะท่านใดติดโควิดก็พยายามก่อพยายามสร้างเพราะว่าดาวเอื้ออำนวยให้เกิดสิ่งที่ดีได้ขอเพียงคุณวางแผนจัดการกับสิ่งที่เกิดนะครับนะเพราะว่าในดาวเนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะให้คุณนะครับนะแล้วดวงชะตาเนี่ยมันยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับจะมีเรื่องปวดหัว ปวดศีรษะ มีเรื่องให้โต้แย้งขัดแย้งได้ง่ายๆมีเรื่องให้วิวาทะโต้แย้งขัดแย้งนะครับพยายามสงบปากสงบคำด้วยในช่วงนี้นะครับ ในภาษาดาวเนี่ยนะครับ ท่านใดที่มีงานกับคู่ครองกับคนรักหรือทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามหรือทำงานเป็นทีมเน้นผลสำเร็จเป็นทีมจะได้ผลสำเร็จที่ดีให้เน้นผลสำเร็จเป็นทีมนะครับจะเกิดความสำเร็จต่างๆเข้ามาไม่ต้องโชว์เดี่ยวไม่ต้องยืนเดี่ยวนะครับนะมันรวมไปถึงว่ามีท่านใดที่มีรายได้พิเศษจะทำเงินได้ดีมากขึ้นนะครับนะจะเกิดลาภผลนะครับต่างๆมันยังหมายถึงว่า ท่านใดที่ทำงานอยู่เบื้องหลังโซเชียลไม่มีหน้าร้านนะก็ยังเกิดสิ่งที่ดี นะครับนะบางท่านอาจจะไปเข้าข้องเกี่ยวกับ สิ่งที่ลึกลับซ่อนเร้น ข้องเกี่ยวกับโหราศาสตร์พิธีกรรมกิจกรรมมงคลศาสนากิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาการพัฒนาความรู้ต่างๆนะครับมันยังรวมไปถึงว่าบางท่านอาจจะมีเรื่องให้พยายามเรื่อง ขั้นตำแหน่งโอกาสต่างๆให้กับตัวเองด้วยนะครับมากขึ้นจิตใจคุณจะทะเยอทะยานมากขึ้นหลังวันที่20เนี่ยดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่จุดเดิมยังมีดาวอังคารมาโคจรร่วมสุขในเรือนการงาน นะอาจจะแปลว่านะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีศัตรูเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานมีอุปสรรคเกี่ยวกับงาน นะครับแล้วก็อาจจะมีงานที่ท้าทายมีงานมาก นะให้ทำหรือมีงานที่คุณไม่อยากทำกลับได้ทำ นะมีเหตุการณ์ที่มีเรื่องเบื่อหน่ายหรือมีคนมาจ้องจับผิดในสิ่งที่คุณทำนะคุณจะทำอะไรหรือจะหยิบจับทำอะไรอาจจะมีคนมาจ้องจับผิดมีคน มาหาเรื่องมีคนมากวนประสาทมีคนมาก้าวก่ายในสิ่งที่เกี่ยวกับงานคุณซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับมัน นะครับนะจะเป็นลักษณะนั้นนะครับเหมาะที่จะเอางานเก่าที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ลองไปทบทวนงานเก่าๆสิ่งเก่าๆที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นานๆแล้วเอากลับมาทำใหม่นะจะเกิดสิ่งที่ดีเกิดความสำเร็จ ในภาษาดาวเนี่ยนะครับชาวพิจิก นะครับ นะมันจะแปลว่าการบุกเบิกงานใหม่ก็ได้ไม่เช่นนั้นมันจะแปลว่างานยากงานท้าทายงานต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ นะครับเกิดศัตรูในที่ทำงานอะไรลักษณะมันจะเกิดขึ้นแต่ว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะครับในภาษาดาวเนี่ยมันแปลว่ามันอาจจะ หยุดงานงานน้อยลงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะมี เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับว่า ท่านใดที่มีงานร่วมกับเพศตรงข้ามเนี่ยดีมันจะแปลว่าจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงาน หรือคุณจะเกิดงานร่วมกับเพศตรงข้ามได้รับการเกื้อหนุนอุปถัมภ์ดีหรือคุณกับคู่ครองจะมีการปรึกษาเรื่องงานด้วยกันมากขึ้น หรือตัวคุณกับคู่ นะครับ จะมีการวางแผนงานอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับนะท่านใดที่มีคู่ท่านใดไม่มีคู่มีโอกาสเจอใครบางคนเข้ามานะครับนะเข้ามาโดยเข้ามาทางงานหรือเข้ามาเกี่ยวพันกับงานหรือว่าเข้ามาปรึกษาเรื่องงานคุณหรือตัวคุณเอาเรื่องงานไปบังหน้าเพื่อจะคุยกับเขาหรือว่าท่านใดที่คุยอยู่อาจจะมีเรื่องงานเรื่อง ความมั่นคงเกี่ยวกับงานในชีวิตต้องคุยกันปรึกษาหารือกันมากขึ้นช่วงนี้นะครับเจอใครอาจจะรู้สึกเหมือนได้เจอแล้วในอดีตแต่ชาติมันยังหมายถึงว่าคุณมีโอกาส คุณกับคู่เนี่ยมีโอกาสทำบุญ หรือได้รับวัตถุมงคลบางอย่างเข้ามาด้วยนะครับ หรือมีโอกาสที่จะเข้าข้องเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพิธีมงคล หรือว่าถ้าทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อกูลมากในช่วงนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้คุณโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณในเรื่องของการเงินการทอง มีโอกาสได้เงินเก่าๆ มันแปลว่าจะได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญมีโอกาสมีโชคเรื่องเงินนะครับดาวบอกว่า เลขที่ตั้งสำนักงานเลขที่ตั้งออฟฟิศจะให้โชคเลขมือถือ เลขผู้ใหญ่ที่ใกล้ตัวผู้ใหญ่ผู้ชายเลขที่ตั้งใกล้สำนักงานอะไรลักษณะนี้จะให้โชค นะครับนะหรือว่า อันนี้คือหมายถึงว่าตั้งแต่17ไปนะครับแต่ถ้าก่อนหน้านี้ต้องเป็นเลขเกี่ยวกับคนตายคนเสียชีวิตเลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุผ่าเจาะ หรือว่าวันที่เราเข้าโรงพยาบาลอะไรลักษณะนี้นะครับได้นะครับแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับต้องบอกว่าการเงินเนี่ย คุณจะไปในทางที่ดี นะการเงินจะไปในทางที่ดีแต่ว่ารายจ่ายคุณจะมากขึ้นดาวพฤหัสบดียังโคจร เล็งไปที่ดาวเกตแล้วก็ดาวอังคารเป็นคู่สมพลนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าการเงินเนี่ยยังมีเข้าแต่ว่ามันอาจจะแปลว่าจะมีรายจ่ายเยอะนะครับนะบางท่านอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพการเจ็บป่วยของที่พังเสียหายนะครับมีรายจ่ายมากขึ้นอะไรลักษณะนั้นเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้ก็ต้องจัดสรรการเงินให้ดีนะครับท่านใดที่ โสดนะครับจะมีคนเข้ามาให้คุยๆนะครับในช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมากขึ้นนะครับ นะแล้วคุณจะดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหาด้วยนะครับนะในดวงบอกมาลักษณะนี้นะครับชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับ นะในดวงชะตาผมพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ฝากติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ